มาพี่น้องไข่ตุ๋นผ่านไปยี่สิบนาทียี่สิบนาทีนี่มันสิบมันสิบแน่นปานใดนะเพิ่มไปอีกเป็นสามสิบนาทีนะคะไข่ตุ๋นไม่ใหญ่ดีต้องสามสิบนาทีนะเพคะประมาณยี่สิบห้าสามสิบนาทีโอเคเดี๋ยวเขาจะเปิด ว้าวไข่ตุ๋นแม่ใหญ่นีเป็นยังไงคะเดี๋ยวแม่ใหญ่นีจะเอาช้อนสัมผัสให้ดูนะเพคะ ว่ามันนิ่มไหม อืม นี่ค่ะ นิ่มไหมดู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 นี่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 นิ่มไหมคะนิ่มไหมคะ อ่ะตักลงขนาดอันนี้อันนี้เอาเอาซ่อนตักลงก็ยังบ่แตกนะคะเห็นไหมคะไข่แม่ใหญ่นีนี่ไม่ได้ไปเลียนแบบใครนะคะกินเองกินเองสัมผัสเอง เออมันก็ได้แหละพี่น้องคือจังเขาล้างถ้วยล้างซ้ำเหรอ เฮ็ดอีหยังเฮ็ดบ่อยๆทำดุๆเฮ็ดคักๆอืมเฮ็ดเฮ็ดจนมันหาหมองหักได้มันก็เก่งของเขาเองนี่แหละค่ะไข่ตุ๋น ของข่อย แม่ใหญ่นีหนูนาสวีเดน เห็นบ่ นะคะปิดไฟแล้วนะคะสามสิบนาทีพอดีพี่น้อง อย่าใส่น้ำลงไปในไข่ถ้าใส่น้ำลงไปไข่เนี่ยมันสิเละมันสิเป็นตัวรั่วมันสิบ่นิ่มอันนี้นิ่ม ไข่ตุ๋นสูตรยายนีหนูนาสวีเดน แม่ยายนีด้วยค่ะเนี่ยคลิปนี้ของแม่ยายนีด้วยจ้ะไปแล้วจ้า